อ๋อครับ สวัสดีครับคริสครับ
สวัสดีครับสิงโตครับผม
ครับ
โอ้คู่นี้ตำนาน
จำ
ครับ
เออ
นานมากตำจนแหลกละเอียดไปหมดแล้ว
กลับมาเจอกัน อีกครั้งหนึ่งกับเรื่องอะไรลูก
Write You Again ครับผมเขียนรักครั้งใหม่ครับผม
Write You Again ใช่ครับ
เป็นไงคะกับเรื่องนี้รับบทเป็นอะไรยังไงบ้าง
ก็
ผมรับบทเป็นนักเขียนคนหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุสมัยเด็กทำให้ความทรงจำตั้งแต่ตั้งแต่เกิดจนถึงอายุ สิบหก ปีอะหายไปหมดเลย แล้วเราก็ใช้ชีวิตมาจนถึงอายุ สามสิบ ซึ่งเราไม่มีความทรงจำในช่วงวัยเด็กเลยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็รู้สึกว่าเราอยากจะรื้อฟื้นความทรงจำนี้อีกครั้งหนึ่งก็เลย กลับไปอยู่บ้านเก่าของตัวเอง แล้วก็บังเอิญได้มาเจอเขา ใช่
ซึ่งตัวผมเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเด็กของเขาครับแล้วก็ความสัมพันธ์ในสมัยเด็กของทั้งสองคนนะก็คือเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากมากจน เริ่มมีความแบบเอ๊ะมัน ความสัมพันธ์มันมีมากมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยก็แต่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีปมอะไรลึกๆที่อยากจะลืมแต่ว่าลืมไม่ได้ในขณะที่ตัวของตัวละครของคริสเนี่ยอยากจำแต่จำไม่ได้พอมันต้องมารื้อฟื้นทุกอย่างด้วยกันพอต้องมาอยู่ด้วยกันนะมันก็เลยเกิดเป็น
มันมีอะไรหรือเปล่านะ ฮะ
WriteYouAgain ก็คือเขียนรักครั้งใหม่มันก็เขียนความทรงจำไปลงใหม่ๆครับผม
ซึ่งซึ่งซึ่งเรื่องนี้ก็จะแตกต่างจากทุกๆเรื่องที่เราเคยเล่นด้วยกันมา เพราะว่ามันจะมีความโรแมนติกแน่ๆแล้ว แต่ว่ามันจะมีดราม่าที่สอดแทรกเข้ามาเยอะมากกว่าเรื่องผ่านๆมาอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ
เราสองคนไม่ต้องปรับจูนกันแล้ว
ไม่ไม่น่าจะต้องปรับจูนน่าจะปรับ character <laughs> เหลือแค่ปรับ character ให้มันแบบว่าเข้าเป็นตัวละครนะครับผม
อืมอืมอืมกับกับกับเรื่องใหม่ character ใหม่อันนี้เป็นไงคะแตกต่างกับที่รับมาแบบต้องปรับ
อืม
จริงๆ คือพอมันเป็นโรแมนติกดราม่าคือโจทย์แรกที่ KristSingto คุยกันว่าปีหน้าอยากเล่นซีรีส์แบบไหนอะไรเงี้ยเราก็คิดขึ้นมาแล้วว่าเราอยากลองไปทางดราม่าดู ซึ่งพอดราม่าเราก็นึกถึงผู้กำกับออกอยู่คนเดียวที่เพราะว่าเราก็ชอบผลงานของเขามาตลอดด้วยก็คือพี่วาสุเทพนั่นเอง ก็เลยแบบว่าติดต่อพี่วาไปพี่วาครับอยากทำซีรีส์แนวนี้พี่วาทำให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยครับพี่วาเขาก็ยินดีทำให้ครับก็เลยออกมาเป็นเรื่องนี้ ซึ่งพอเป็นพี่วาผมรู้สึกว่าสบายใจได้เลยนะใช่
พี่ต้องเตรียมทิชชู่ทุก อี พี เลยไหมคะ
ไม่ขนาดนั้นใจเย็นก่อนมันแค่มีความแบบกรุ่นกรุ่น แค่ดู trailer อะครับก็จะรู้ว่ามันจะมีความโรแมนติกค่อนข้างสูงอยู่ใช่ไหมครับแต่ก็แอบมีเอ๊ะบางจุดว่าเอ๊ะทำไม mood มันดูแบบ
อืม
ดูซึมซึมนิดนึงหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยก็อยากให้ทุกคนติดตามชมกันละกันว่ามันจะตามหาอดีตกันยังไงหรือว่าเขียนความทรงจำครั้งใหม่กันยังไง
อืม
ความฮือฮาเนอะความฮือฮาเลยความฮือฮาเลย
เอาครับ
ความ <laughs> ก็จริงๆจริงๆ
อืม
ถ้าถามว่ามันเป็น character ที่ท้าทายคริสสิงไหมก็ ตั้งแต่สิงเล่นซีรีส์กับคริสมาตัว character ผมอะเรื่องเนี้ยค่อนข้างแปลกกว่าเรื่องอื่น เพราะว่าดูจะเป็นคนที่ เนิบเนิบนิ่งๆแล้วก็มีปมอะไรบางอย่างที่ที่ซ่อนเอาไว้
พี่ตอบยัง
ตอบแล้ว
อ๋อ
ครับผม
<laughs>
แบบนั้นเลย แบบที่พี่สิงห์ว่ามาเลยครับใช่
เออของคริสก็ความจำหายเป็นไง
อ่า
จำหายพี่พวกพี่นี่แหละความจำหาย
พี่หลาย
ทุกวันนี้ผมก็จะความจำหายจริงๆแล้ว
เออแล้วเนี่ยอ่าจะได้ดูกันเมื่อไหร่อะคะเรื่องเนี้ย
ภายภายในภายในปีหกเก้าแน่นอน
ปีหน้า เลย
อ๋ออ๋ออ๋อเก้าสอง
ใช่ ก็คือปีหน้า
ใช่เปิดเปิดกล้องปีหน้าครับใช่
ใช่ครับ
ขอให้ระยะเวลาให้คริสสิงได้ ลง character แล้วก็บิวหุ่นตัวเองให้มันแบบ
อ่า
เข้าสู่ร่างทองเขาบอกว่าเขาอยากไปร่างทอง
อ่า
ไปด้วยกันนะไปด้วยกัน
ให้ให้ผมไปด้วยเหรอ
ไปด้วยกัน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 
แฟนรอลุ้นแล้วนะรอแล้วนะ
สำหรับเรื่องนี้ต้องร่างทองขนาดไหนคะ
อืมอ่าจริงๆก็ไม่ได้กำหนดครับว่ามันจะต้องดีแค่ไหนแต่ก็ผมว่า ก็ดูแลร่างกายให้ดีที่สุด เท่าที่ได้ฮะ
<laughs> เท่าที่ได้เท่าที่ได้ในวัยสาม
เท่าที่ได้
บวกบวกอะไรครับ
แต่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 เชื่อว่าทำได้เชื่อว่าทำได้
อยู่กันจนลืมนับอายุแล้วอ่ะไม่นับแล้ว <laughs> เราอยู่กัน
ดีครับไม่นับแล้ว
เออ
เอาถึงความฮือฮาเนาะของคริสสิงโตที่ผ่านมานี่ฮือฮากันมาตลอด
ครับ
ก่อนจะมาถึงวันนี้
ครับ
ยังไงบ้างคะ
มันก็ยังมีอะไรใหม่ๆทุกปีนะอย่างปีนี้ผมก็ได้เห็น การแก้บน ของแฟนคลับ ซึ่งปกติไม่มีเพราะว่าทุกปีที่ผ่านมาแฟนคลับเขารู้ว่าขออะไรมาก็คงคงไม่ได้
บนอย่างเดียวแต่ไม่ต้องแก้อะไรเงี้ย
เลยบนใช่ปีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเซอร์ไพรส์แฟนๆกลับไปฮะให้ได้แก้บนกันล่าสุดผมเห็นมีหกสูงและสระผมนะ แก้บน เหมือนถ้าคริสสิงทำคอนเทนต์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาก็จะหกสูงแล้วก็แก้บนไปด้วย
ซึ่งจริงๆเราสองคนชอบไปส่องที่เป็นแฟนเขาท้าทายกับเรา
ผมว่าอัลกอริทึมในยุคนี้มันน่ากลัวฮะ
อืม มันเสนอมาให้เองใช่
ใช่ใช่ใช่มันเห็นมันเห็น
บางทีเราไม่ได้ส่องอะไรขนาดนั้น
พอมันเห็นแล้วมันหมั่นเขี้ยวฮะมันอยากแกล้งอ่ะใช่
ต้องมีใครจะแบบว่าอยากจะเห็นอะไรคือมาเลยท้าทายระบบมาเลย
คือแฟนๆอ่ะเขารู้ครับว่าสิ่งที่เขาอยากเห็นน่ะจริงๆคริสสิงเขาก็เป็นแบบเนี้ยมาตั้งนานแล้วแต่แค่
เพียงแต่ว่าไม่ได้ลงเฉย
เราเราอาจจะไม่ได้เคยชินกับยุคที่ต้องมาถ่ายให้เห็นหรือทำให้แบบว่าแฟนๆได้เห็นว่าเรากำลังทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยครับแต่ว่า
อืม
แต่ต่อจากนี้
แต่ว่าเราก็
ถ้าไม่ลืมก็จะลงให้ไม่ได้ลงให้ดูนะลงให้แก้บน
อืม อืม
เอออันนี้แหละอันนี้แหละแฟนๆอาจจะอยากเลยก็ได้
แต่รบกวนรบกวนการแก้บนของแต่ละคนก็ระมัดระวังตัวเองด้วยหกสูงสระผมก็
อ่า
ก็ระวังหน่อยเดี๋ยวมัน
อาจจะเป็นท่าถนัดของเขาอาจจะเป็นท่าถนัด
มันลื่นเออเออ ขนาดท่านั้นเหรอครับ
คือจริงๆจริงๆบนอะไรกันก็อ่า
ก็ โอเค
ดูเรื่องความอนามัย
ดูเรื่องสุขภาพ
ความปลอดภัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมก็ยังยินดีอยากเห็นอยู่เพราะว่ามันสนุกครับมันน่ารักดีครับน่ารักดีครับใช่
อืม
งั้นจากนี้ไปคือถ้าเป็นแฟนแบบว่ารอ ที่จะแบบแก้บนคือได้เลย
ลอง
ก็ไม่ได้ถูกคำแก
ลอง้มาบนดูก่อน
เออลองบนดูก่อนลองบนดูก่อน
อยากเห็นเหมือนกันครับอยากเห็นเหมือนกัน
เอาฝากเนี่ยค่ะ
ครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยครับ จริงๆมันเป็นเพียงแค่เรื่องที่สามของพวกเราเองนะ
ใช่ถ้าแบบเล่นคู่กัน
ใช่ ใช่ที่ที่เล่นเล่นคู่กันอะไรเงี้ยครับแล้วก็รับรองว่าเรื่องนี้จะเป็นรสชาติใหม่เป็นกลิ่นใหม่ของ KristSingto แน่นอนครับ ก็จะพยายามทำให้เต็มที่หวังว่าแฟนๆจะชื่นชอบกันก็ฝาก WriteYouAgain ด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ WriteYouAgain เขียนรักครั้งใหม่ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ไวๆถ่ายรูปไวๆเลย เดี๋ยวเอาไปถ่ายรูป
กลัว